ตัวตนุลักษณ์คนชอบถามมากเลย
อืม
นะคะ ลัคนาของเราเนี่ยไปอยู่ในเรือนกาลกินี นะคะ จะอ่านยังไงอะครูใช่ไหมคะสมมุติว่าหนูเกิดวัน
อืม
หนูเกิดวันเสาร์อย่างเงี้ยหนูเกิดวันเสาร์แต่ลัคนาของหนูเนี่ยไปอยู่ในเรือนกาลกินีคือไปอยู่ในเรือนของพระพุธ
อืม
เรือนของพระพุธก็คือในราศีมิถุน
อืม
หรือในราศีกันอันนี้แสดงว่าลัคนาเข้าไปอยู่ในเรือนกาลกินี
อืม
แบบเนี้ย
ค่ะ
นะคะหรือไม่ลัคนาอยู่ตุลแต่มีดาวกาลีมากุมลัคเกิดวันเสาร์คือพุธมากุมลัคอย่างเงี้ยเขาบอกว่าท่านผู้นั้นจะทำอะไรแล้วติดขัด
อืม อืม
นะคะติดขัดไปหมดนะคะกว่าจะสำเร็จอ่ะจะยาก
ค่ะ อืม
นะคะทีนี้กาลกินีเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งมันคือวิถีทางมันคือเทคนิค
อืม อืม ๆ
มันคือเทคนิคนะคะบางทีอ่ะมันตรงๆมันไม่ได้แต่ไม่ใช่ไปไปคดโกงนะคือไม่ได้สอนให้ไปคดไปโกงแต่ว่ามันต้องมีวิธีนำเสนอมันมีวิธีที่จะต้องดำเนินการอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม
ที่จะต้องมากกว่าคนอื่นเขาสมมติว่าเราจะยื่นผลงานอย่างเงี้ยคนอื่นเขายื่นตรงๆเขาเสนอผลงานตรงๆแต่เราไม่เราต้องมีวิธีการคือเราต้องมีอะไรที่มาประกอบ
อืม
อย่างงานนำเสนอของเราจะต้องมีองค์ประกอบเยอะแยะไปหมดเลยคนอื่นเขาแค่ paper เดียวหรือ paper นิดเดียวก็ก็รู้แล้วว่าคนนี้ทำอะไรมาแต่ของเราไม่ใช่เราต้องมีผลงานปรากฏออกมาเลยเป็นโมเดลเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นสาธยายเยอะแยะไปหมด
อืม ค่ะ อืม
อันนี้คือเทคนิคของเราที่ทำให้งานของเราดูโดดเด่น
เป็นคนมีลูกเล่น
มีลูกเล่นอันนี้ต้องบอกเลยต้องมีลูกเล่น
อืม
นะคะทุกอย่างเลยที่ตัวเองทำนะถ้าตนุเป็นกาลกินีหรือกาลกินีกุมตนุเนี่ย
อืม
ต้องใช้วิธีนี้ถ้าเผื่อทำไปตรงๆมันจะช้า
ค่ะ อืม
ถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าช้าตัวคนอื่นเขาแซงแซงคิวไปหมดอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ถ้าเผื่อว่าตนุเป็นกาลกินีหรือกาลกินีกุมตนุอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้ระวังร่างกายของเรามันจะมีตำหนิ
อืม ค่ะ
บางคนจะมีตำหนิมาตั้งแต่กำเนิด
ไฝ อะไรอย่างงี้ปาน
อ่ามีไฝปานอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ
หรือหรือความผิดปกติความพิการได้นะนิ้วมือนิ้วเท้าอะไรเงี้ยมันไปอยู่ที่ส่วนไหนของร่างกายคือโหราศาสตร์จะบอกนะกาลกินีอยู่ที่ตรงอวัยวะส่วนใดก็ให้ระวังอวัยวะส่วนนั้นจะเกิดบาดแผลบางคนเกิดเป็นสกาเป็นแผลเป็น
อา อืม อืม
นะคะบางคนไม่อยากให้ให้ให้ใครเห็นเลยอย่างเงี้ยนะคะมือเป็นแผลเป็นอย่างเงี้ยหรือว่าแขนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดบิดเกิดไปมีอุบัติเหตุอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มันผิดรูปผิดร่างไปอันนี้คือว่ากาลกินีมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว